อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแชมป์สามร้อยกันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรากลับมากับรถผู้ดีด้านหลังครับเดี๋ยวเราจัดให้ในราคาแบบจับต้องได้ครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับเจ้ารถจากัวนะฮะ XF สองจุดสอง ดีเซลครับรถศูนย์จากัวไทยแลนด์ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทตัวรถปี สองพันสิบสอง รถมีประวัติศูนย์ที่จากัวไทยแลนด์ครบหมดครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นรถสีดำเดิมจากโรงงานฮะเป็นสเปคที่สั่งจากโรงงานเลยครับสีดำตัดด้วยโครเมียมต่างๆกระจังหน้าดำนะครับรถมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กน้อยมีเม็ดหินสะเก็ดหินต่างๆแต่ไม่ต้องซีเรียสฮะเราจากการเก็บงานพวกนี้ให้แบบเนียนๆเลยฮะออกไปเนี่ยเงาฉ่ำแจ่มแน่นอนนะฮะในส่วนของไฟหน้ามีริ้วรอยมากเดี๋ยวจากการขัดให้นะครับตามการใช้งานแต่ถ้าเราไม่บอกในกล้องไม่มีทางเห็นแน่นอนนะครับในส่วนของล้อแม็กล้อแม็กเป็นสเปคตรงรุ่นนะฮะยางซีรีส์สองห้าห้า สามห้า ยี่สิบครับล้อแม็กเป็นตรงรุ่นสเปคของ XF จากัวเลยครับก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเกิดจากการใช้งานถลอกเล็กน้อยเก็บงานให้หมดนะคะในส่วนของด้านข้างสันต่างๆเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบหมดมีริ้วรอยตามการใช้งานเปิดประตูมีกระแทกบ้างเล็กน้อยจากการเก็บงานให้หมดมันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าเวลาที่คุณเปิดประตูมาเนี่ยอาจจะมีการกระแทกกับรถด้านข้างหรือเสาปูนต่างๆเนี่ยแต่ไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงนะฮะเปิดมาดูในส่วนของภายในย้ำนะฮะเวลาซื้อรถยนต์มือสองครับรถคันนี้ซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะฮะเปิดตะเข็บมาสวยกิ๊บไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนเม็ดอาร์คนี้เดิมครับไม่ได้มีการทำเพิ่มนะฮะส่วนซอกในประตูไม่มีการแกะครับหัวน็อตเดิมสติกเกอร์เดิมครับ scuff plate จากัวมีไฟครบหมดครับพวงมาลัย multifunction เบาะปรับไฟฟ้าเบาะมีริ้วรอยถลอกนิดเดียวเองคือมันตรงการใช้งานเลยแสนสองแล้วเบาะแค่นี้แม่งสวยจัดมากนะฮะถือว่าเป็นรถที่คนใช้รักษานะครับเพราะว่าถ้าไมล์แสนกว่าแล้วส่วนใหญ่เบาะตรงนี้จะเป็นรอยนะครับแต่อันนี้สวยๆเลยครับรถคันนี้มาพร้อมกับออปชั่นซันรูฟพวงมาลัย multifunction เกียร์ paddle shift จอ command กลาง touch screen เครื่องเสียง Bowers and Wilkins นะฮะหรือ บี แอนด์ ดับเบิลยู ใครหลายๆคนจะเรียกแบบนี้นะฮะเกียร์ท่อนกลางนะฮะเวลาที่สตาร์ทขึ้นมาเกียร์จะเด้งขึ้นมานะฮะเป็นเกียร์สไตล์ของ Land Rover Evoque ซึ่ง Land Rover กับ Jaguar เป็นสายเลือดเดียวกันนะครับในส่วนของเบาะเบาะปรับไฟฟ้าคันนี้เป็นออปชั่นพิเศษอย่างหนึ่งฮะเป็นภายในคาร์บอน Kevlar อันนี้เป็นออปชั่นที่กดเสริมเข้าไปซึ่งมีน้อยมากในเมืองไทยและก็เมืองนอกต้องเป็นออปชั่นพิเศษเสริมเข้าไปครับรถในเมืองไทยส่วนใหญ่จะเป็นลายไม้แต่รถคันนี้มาพร้อมกับออปชั่นสปอร์ตที่เป็นคาร์บอน Kevlar ไฟเบอร์แท้นะฮะในส่วนของด้านหลังกันฮะด้านหลังเหมือนเดิมครับวิธีการดูรถเราก็ดูซอกในเดิมจากโรงงานนะฮะเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน เดิมหมดนะฮะสวยกิ๊บเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะฮะประตูไม่เคยมีการแกะเม็ดอาร์คเดิมหมดครับเบาะหลังไม่มีการฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะแสดงว่ารถคันนี้เบาะหลังเนี่ยนั่งน้อยมากดูได้เลยฮะรอยย่นรอยยับแทบจะไม่มีเลยครับสำหรับรถคันนี้นะฮะใครที่ได้ครอบครองบอกเลยว่าต้องเป็นคนที่มีบุคลิกที่เป็นตัวเองสูงมากแล้วก็เป็นรถที่บ่งบอกถึง character แล้วก็ treat ของตัวเองมากเลยนะฮะเพราะว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่รูปทรงต่างๆเนี่ยดูเป็น gentleman มากๆนะฮะด้านหลังโลโก้ XF อยู่นะฮะโลโก้จากัวอยู่ครบหมดนะฮะไฟท้ายทุกอย่างสวยกิ๊บนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับด้านท้ายซอกในเดิมฝากระโปรงไม่เคยมีการแกะเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานถาดจากัวพลาสติกมีทุกอย่างอยู่ครบแผ่นกันสัมภาระทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะและตัวนี้นะฮะกันรอยจากัวครบหมดครับรถมี park sensor รอบคันขับขี่ปลอดภัยได้นะฮะก็ฝาท้ายเป็นฝาท้ายดูดด้วยรถคันนี้โดยรวมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะฮะด้านขวาเมื่อกี้ดูแล้วมีริ้วรอยนิดหน่อยเรามาดูด้านซ้ายฝั่งนี้กันดีกว่านะฮะเพราะว่าทุกทีเราจะไม่เคยรีวิวแบบนี้เลยนะเราจะแถมพิเศษให้เพราะรถคันนี้เป็นความชอบส่วนตัวแต่รถที่ผมชอบจริงๆด้านนี้ไม่มีริ้วรอยเลยมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเก็บให้หมดล้อมีริ้วรอยเก็บให้ฮะคือเป็นความชอบส่วนตัวจริงๆซื้อวันนี้นะฮะคุณซื้อรถคันนี้เนี่ยเราเก็บงานให้เหมือนเรารถที่ผมใช้เองจริงๆคันนี้ผมชอบและเป็นรถที่ผมขับแล้วผมรู้สึกเฮ้ยมันขับดีว่ะมันใช้ดีว่ะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยผมขับกลับมาจากบ้านลูกค้าเฮ้ยขับดีจริงๆแล้วประวัติศูนย์ครบวันนี้คุณจะซื้อรถจากัวหนึ่งคันครับซื้อที่ไหนก็ได้ครับแต่คันนี้คุณไปดูที่อื่นก่อนก็ได้ผมไม่ได้บอกว่าที่อื่นไม่ดีนะแต่รถคันนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งฮะรถทะเบียนแท้รถศูนย์แท้เลขไมล์แท้และรถเป็นสีดำเดิมจากโรงงานและออปชั่นครบภายในดำด้วยคุณจะซื้อรถจากัวหนึ่งคันคันนี้ ถูกทุกข้อ everything จริงกับเบลหมดเลยครับทำให้คุณซื้อรถคันนี้ได้สบายใจนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าว่าเป็นอย่างไรบ้างดีกว่าครับไปเรามาดูส่วนของห้องเครื่องกันนะฮะหลายๆคนนะครับดูรอบข้างมาแล้วแต่ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้วิดีโอ insert ขึ้นไปแล้วกันผมเองเนี่ยชอบรถจากัวคันนี้อย่างหนึ่งคือตรงไหนรู้ไหมหลายๆคนสงสัยไหมฮะสตาร์ทเครื่องปุ๊บแอร์ขึ้นมาอย่างนี้เลยเดี๋ยวลองดูใน insert ดูนะฮะสตาร์ทปุ๊บแอร์เปิดขึ้นมาเองหัวเกียร์เด้งขึ้นมาเองครับคือมันเป็นการดีไซน์ที่แบบทำให้คุณรู้สึกแบบ luxury นะฮะอ่ะห้องเครื่องอันนี้คือรถสภาพเดิมๆเพิ่งมายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดชงในแดงซี่รถเพิ่งมาเมื่อคืนเลยนะฮะฝากระโปรงนะฮะนี่แกะให้ดูครับมีการแกะขยับนะฮะเป็นเรื่องปกติเก็บสีนะครับแต่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับเม็ดอาร์คฝากระโปรงเดิมหมดครับตัวกรต่างๆเดิมหมดนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานซอกต่างๆเดิมหมดเม็ดอาร์ครอยกาวต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะเครื่องยนต์เป็นแบบดีเซลนี่ฮะเดิมๆไม่สกปรกมากนะอันนี้ถือว่ากำลังดีเดี๋ยวล้างออกมาใหม่กิ๊บเลยครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เป็นจากัว XF สองจุดสอง ดีเซล ปี สองพันสิบสอง รถศูนย์จากัวไทยแลนด์ครับ รถคันนี้ซื้อกับเรานะฮะ ในราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านสองถึงล้านสามอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะฮะ มี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณ หนึ่ง ปีเต็มนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะฮะ และก็ตัวรถคันนี้นะฮะ เรามีการการันตีว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมนั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไป แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณทันทีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับ ซึ่งตอบโจทย์คุณแน่นอนสำหรับคุณที่อยากจะซื้อรถที่เป็น premium car และต้องการไม่เหมือนใครมีเอกลักษณ์แบบนี้นะฮะ คันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนสำหรับใครที่สนใจ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกหนึ่งรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูมครับ at sign สามศูนย์ underscore garagelife มี at ด้านหน้านะฮะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง YouTube ด้วยเป็นกำลังใจให้กับผมแชมป์สามร้อย และทีมงานของ สามร้อย Garagelife ได้ในคอมเมนต์นะฮะ สามารถกดพิมพ์คอมเมนต์อยากให้เรารถอะไรมารีวิว อยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเลยฮะสำหรับผมนี้แชมป์สามร้อย ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บอกเลยครับ รถคันนี้มันคือ character ที่แท้จริงนะฮะ ใครที่อยากครอบครองด่วนเลยฮะ มันไม่ได้มีมาบ่อยๆ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอย่ามัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ yeah.